สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ เข้ามาในสวนยางมื้อนี้ มาใส่ปุ๋ยค่ะเพื่อนๆจ้า วันนี้ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยยางค่ะมื้อนี้ หลังจากที่กรีดยางเสร็จแล้วค่ะเนาะ กรีดยางเพิ่งเสร็จแล้วก็สายมาย่านมันร้อนค่ะ แม่ติ๋มย่านร้อนก็เลยได้มาใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ สอบละร่อง สอบหนึ่งบ่ถึงร่อง มันคราวเดียวหมด ก็ได้มาเอาใหม่เรื่อยๆค่ะ ฮอดเวลาใส่แล้วค่ะ เดือน ปีหนึ่งเราใส่สองเทื่อเนาะจ้า ให้สายพ่อบ้านนะคะ เป็นผู้ใส่เนาะค่ะ แม่ติ๋มเป็นผู้ขับซาเล้งนี่ค่ะ นี่ค่ะ ซาเล้ง เอาใส่ซาเล้งเลย วิธีการคือเราก็เอารถมาสแตนบายไว้เนาะค่ะ เอาปุ๋ยใส่รถไว้ แล้วก็เทปุ๋ยใส่ในคุ เทปุ๋ยใส่ในคุ เทใส่มันเต็มๆ สอบหนึ่งก็สิได้พอดีสามถังจ้ะ ได้สามถังพอดี เราก็ใส่ซาเล้งไป ที่จริงแล้วคันเราบ่ใส่ซาเล้งมันสิลำบากค่ะ หนักค่ะ หนัก หนักคัก ซั่วสิเทิงหิ้วเทิงหว่านเนาะ เลยแม่ติ๋มก็เลยใส่สูตรแบบนี้ค่ะ ใส่สูตรแบบนี้เลย ในการใส่ท้ายรถซาเล้งนะคะ นี่คือสวนยาง เมื่อฝนก็ตกคักตกแน่ค่ะ ตกเป็นเวลา 2 อาทิตย์นะคะ ตกคักตกแน่ เพิ่งได้กรีดยางนะคะ มีดที่สอง เพิ่งกรีดยาง ก็เลยได้โอกาสใส่ปุ๋ยไปนำนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าจักหน่อยน้ำก็สิบ่มีแล้วค่ะ ฝนก็สิห่างคัก ก็สิบ่มี มันสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ ก็เลยรีบใส่ ขณะนี้ดินยังเปียกนะคะ ชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ดินยังชุ่มอยู่ค่ะ เพื่อนๆจ้ะ มันก็เหมาะสำหรับที่จะใส่นะคะเนาะ เหมาะสำหรับที่จะใส่ปุ๋ยพอดีเลยค่ะ แม่ติ๋มก็เลยมื้อนี้เลยจัดการใส่ปุ๋ยซะเลยค่ะ พ่อบ้านก็เทใส่เรียบร้อยค่ะ สอบหนึ่งได้สามถัง ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นเลย โอ้ หนักอยู่เด้ค่ะ หนักอยู่ งานหนักอยู่ค่ะ งานหนักค่ะ งานหนัก ออกจากนี้ก็จะได้ไปหยอดน้ำกรดต่อล่ะค่ะ โอ้ย งาน ยามเวลาถึงบทหนักก็ต้องหนักแน่นอนจ้ะเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ เพราะเจ้าของเป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้านายของตัวเอง หม่องหั้นใส่บ่ทันแล้วบ่ เออ เลยไปใส่ต่อซะ ดีกว่าสิขี่รถ อันขึ้นไปเนาะ นะคะ เพิ่นก็หว่านเอานะคะ ตอนนี้หว่านเอา ยางก็ยังจกอยู่ค่ะ ยางยังบ่ใส่น้ำกรดเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ กรีดยางไว้เรียบร้อยแล้วก็จั่งค่อยมาใส่ปุ๋ยเนาะค่ะ สวยมามันก็จะฮ้อนแดด ต้นยางเขาก็ต้องได้กินเนาะค่ะเนาะ ได้กินสารอาหารคือกันนะคะ อาหารเสริม นี่ค่ะ เม็ดขาวๆ ปุ๋ยสำเร็จรูปนะคะเนาะ หว่านปุ๋ยจะหว่านปุ๋ยค่ะ หว่านปุ๋ย ให้พอเด้อ อีกสอบหนึ่งนะจ๊ะ ให้ครบสอบนะจ๊ะ อันนี้มันสอบสองนะจ๊ะ ค่ะ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นรถซาเล้งไปจ้า ล็อกนี่สอบหนึ่งได้สองร่องนะคะ ร่อง บ่แม่นร่องยาวนี่ค่ะ ร่องระยะสั้น <laughs> เบิ่งยาง ยางแม่ติ๋มก็กำลังย้อยจ้ะพุ้นน่ะ โอ้ ยางกำลังย้อยค่ะ เนี่ย ยางก็กำลังออก จักหน่อยก็จะได้กินปุ๋ยอยู่ดอก จักหน่อยได้กินปุ๋ย หัวกะหว่านให้มื้อนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งได้กินเต็มที่เด้อ ลูกๆ ต้นยาง อีกอาทิตย์หนึ่งกินเต็มที่จ้า บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวนยางแม่ติ๋มจ้า มื้อนี้ก็ร่มรื่นดีเนาะค่ะเนาะ แดดออกแต่เช้าเลยเด้มื้อนี้ ตะวันจ้าเลยค่ะ แสงตะเว็นจ้าพุ้นน่ะ แสงขึ้นตะเว็นแต่เช้าเลย สวยมากจะฮ้อนคักเนาะค่ะเนาะ เทใส่อีกบ่ เอาใส่อีกฮอดสามคู่หวา มันกระเทือนเด้
เอาอันลงทางใต้ไปเลย
ไปทางใต้ ไปร่องใดก่อน
ไปร่องนั่นแหละ
ต่อไปเฮาก็ไป
กะว่าคุหนึ่งมันได้ ไปฮอดใดซะก่อน
ตอนนี้แม่ติ๋มก็จะสตาร์ทรถแล้วจ้ะ
มันตีโค้งมัน
อะไรล่ะ เฮาต้องเฮ็ดยาวไปเลยเนาะ เออ ก็ไปร่องนี้
ที่ครับผม โค้งหารถไปแล้วก็
ไปกันจ้า นี่แหละค่ะขี่ซาเล้งเนาะค่ะวิถีชาวสวนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เลิศหรูอลังการหยังค่ะเฮ็ดง่ายๆสบายๆค่ะ บ่ได้เลิศหรูหยังค่ะก็ทำงานค่ะอยู่ไปทำการทำงานเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็จะ หว่านปุ๋ยนะจ้า เดี๋ยววันนี้เอาเริ่มต้นจากนี้เลย หว่านค่ะหว่าน ร่องนี้มันจะร่องใหญ่อยู่เดะยางร่องนี้ใหญ่
อย่าไปเหยียบ
บ่เหยียบเบรกก็ย้านไปไว
ถ้าเหยียบ
นี่ล่ะค่ะ
บ้านตัดขาดบ่ได้บ้านไปเหยียบ
นี่ก็หว่านไปจั่งซี้เนาะค่ะเนาะลานหว่านไปก็นั่งซาเล้งหว่านไปเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆค่ะง่ายๆ เราก็ไปตามร่องยางค่ะ แม่ติ๋มก็เป็นผู้ขับรถซาเล้งจ้า นี่คือปุ๋ยเราเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ถังมา รถลงมอก็สิเร็วแหน่ค่ะ ผู้หว่านก็สิหว่านบ่ทัน <laughs> ค่ะไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆค่ะ เราเป็นนายของเราเองค่ะ เจ้านายของเราเอง ทั้งเร่งทั้งเหยียบเบรกเด้อพี่น้อง วิถีชาวสวนยางนะคะ อยู่ง่ายกินง่าย ช้าโพดบ่ ฮึบนั่นเห็นบ่ห่าลางเทื่อ รถมันก็สิตกหลุมตกร่องแหน่เนาะจ้ะเนาะ หว่านไปเรื่อยๆค่ะหว่านไปเรื่อยๆ มันมีทั้งหมดห้าคลองนี่ล่ะจ้ะงานนี่ เราก็สิได้สองก็สิเหลืออยู่สามคลอง นี่ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ ด้านหน้า ไปฮอดไส
ฟังแล้ว เข้าใจแล้ว
ฮอดใดซะก่อนต้นนั้นเจ้าจั่งค่อยว่ากัน
แต่ว่าการทำให้มันได้
สู้ๆเด้อเขาเอ้ยสู้ๆ
ครับ
เขาจะเลี้ยวกันไปบัดนี้ เลี้ยวบ่
เดี๋ยว
เอาไปหว่านไว้ หม่องใดมันนั่นก็ย่างลงค่ะหม่องใดมัน บ่ทันก็ย่างลงหว่าน ต้นยางก็จะได้กินอาหารอุดมสมบูรณ์จ้ามื้อนี้ ใส่ระบบซาเล้งเนาะค่ะอันนี้คือปุ๋ยเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ปุ๋ยของเรานะคะ ปุ๋ยตาหยังก็แม่ติ๋มก็บ่บอกค่ะว่าเพราะว่ามันจะ ติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ รู้แต่ว่ามันมีสามสารอาหารมีสามอย่าง โอ้หัวก็กินแล้วตัวตัว เลขหัวก็กินแล้ว <laughs> เมียไปซอยบางหนึ่งหั่น
มันมีสิใส่ย่างใส่เอาดอกเพราะว่า
หนักเจ้าเด้
มันขี่รถยาก
เอา หิวหิวหิว เอา ขี่รถยากอีหลี พู้นน่ะ เทใส่ในคุที่มันมีหิวถุงหิ้วไหม มีแนวหูไหม
งูก็ เฮ็ดบ่ได้ดอก
เฮ็ดบ่ได้คือเก่านอกจากอุ้มจั่งซี้แม่นบ่
อ่อน
ต่อไปก็เป็นอุ้มเอาจ้ะบัดนี้อุ้มเอานะคะพ่อบ้าน เพราะว่าหม้องหั้นมันทางยากค่ะขี่รถซาเล้งไปมันก็จะพา คันสิเสร็จแล้วเดี๋ยวสิขี่ตามบ้านไปเลย มื้อนี้แดดอำซำเลยค่ะแดดตะเว็นจ้าเลยค่ะมื้อนี้ตะเว็นจ้า แสงตะเว็นจ้าเลย แสงตะวันจ้า อยู่ไกลคักเด้นี่ เฮ็ดแบบง่ายๆดอกค่ะบ่ได้เราบ่มีอุปกรณ์หยังที่ทุ่นแรงเราก็แค่หว่าน โอเคๆ เดี๋ยวขี่รถตามเนาะค่ะเนาะ เราจะขี่รถตามไป ขี่ตามไป ขี่รถตามร่องยางไปสิล่ะจ้ะ ตามร่องยางนะคะ กระทบกระแทกแน่เนาะ อืดหลุมหน้าหลุมหลัง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ผู้ใดรับชมรับฟังแล้วก็แม่ติ๋มขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ